ที่มันไม่มีการปรุงแต่งที่เป็นตัวกูหรือปรุงแต่งเป็นคนเกิดมันก็เป็นนิพพานอยู่เรื่อยไป มันจึงสอนว่าให้ทำงานด้วยจิตว่าง ก็คือทำงานด้วยนิพพาน ทำงานด้วยจิตที่ดับเป็นไม่มีตัวกูของกู มีจิตเป็นตทังคนิพพานอยู่เรื่อยทำงานไปเรื่อย ตทังคนิพพานนั้น นี่เรียกว่าทำงานด้วยจิตว่าง มันไม่ง่ายนักแล้วคุณก็รู้อยู่แล้ว ว่ามันไม่ง่ายนัก แต่ถ้าคุณพยายามไปพยายามไปมันก็จะดีขึ้นดีขึ้น จนสามารถทำงานด้วยจิตว่าง นั่นขออย่าได้ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่สนใจ ถือว่าเป็นเรื่องทั้งหมดในพรหมจรรย์ในศาสนานี้ ที่วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งจะพยายามทำงานด้วยจิตว่าง คือทำงานอยู่ด้วยนิพพานเรื่อยไปไม่มีสังสารวัฏ พอเผลออ้าวมันก็เป็นสังสารวัฏ เช่นโกรธคนนั้นโกรธคนนี้โกรธเครื่องไม้โกรธเครื่องมือขึ้นมามันก็เป็นผีบ้า เกิดขึ้นในทันใดนั้น เป็นคนขึ้นมาเป็นตัวกูของกูขึ้นมา ถ้าร้อนก็เป็นสัตว์นรกถ้าโง่ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าหิวก็เป็นเปรต ถ้ากลัวก็เป็นอสุรกายอย่างนี้ หรือจะเป็นมนุษย์มีความหมายเป็นความเหน็ดเหนื่อย เดือดร้อนอยู่ที่ความเหน็ดเหนื่อย เป็นเทวดาเพลิดเพลินอยู่ด้วยกามารมณ์บ้างด้วยความสุข ในรูปบ้างความสุขในอรูปบ้างมันล้วนแต่เป็นคนบ้าทั้งนั้น คือไม่ปกติทั้งนั้น แต่ว่าไอ้อย่างหลังที่เขาเรียกว่าสุคติคือเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเนี่ยมันน่าดูหน่อยจึงจัดเป็นสุคติ ไม่จัดเป็นทุกขติ แต่แล้วทั้งสุคติทั้งทุกขตินี่ก็ยังเป็นคนที่ประกอบอยู่ด้วยอวิชชายังเป็นวัฏสงสารอยู่ ที่นี่ไอ้สัตว์ในชุดสุคตินี่ ในบางเวลามันไม่ได้เป็นวัฏสงสารเป็นนิพพาน เช่นมนุษย์เนี่ย ถ้าอย่าโง่มันมากเกินไป อย่าปรุงเป็นตัวกูของกูมันก็เป็นนิพพานอยู่ มีความสุขพอสมควรอยู่ พอเกิดตัวกูของกูมาก็เป็นนรก เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นอบายขึ้นมาทันที เมื่อเราพูดว่าคนเพิ่งเกิดมันก็พูดได้เลยว่าแม้นรกสัตว์นรกก็เพิ่งเกิดเดรัจฉานก็เพิ่งเกิดเปรตก็เพิ่งเกิดอสุรกายก็เพิ่งเกิดเทวดาก็เพิ่งเกิด พรหมก็เพิ่งเกิด แล้วแต่จิตใจมัน จะปรุงแต่งขึ้นในลักษณะไร ความหมายเขาระบุไว้ชัดแล้วอย่างนั้นเรียกว่าเดรัจฉานอย่างนั้นเรียกว่านรกอย่างนั้นเรียกว่าเดรัจฉานเปรตอสุรกายมนุษย์กามาวจรรูปาวจรอรูปาวจร มันมีบัญญัติไว้ง่ายแก่การศึกษาอยู่แล้ว นี่หมายความว่าคนโบราณที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์เป็นพระพุทธเจ้าเป็นต้นท่านรู้ลักษณะของความเปลี่ยนแปลงของการปรุงแต่งของการเกิดเนี่ยครบทุกอย่างแล้ว เราก็สะดวก เรียนได้เลยไม่ต้องคิดเอง แต่แล้วทั้งหมดนั้นมันไม่ไหวทั้งนั้น คือเป็นตัวกูของกูอยู่ทั้งนั้น ตัวกูของกูอย่างเลวบ้างอย่างกลางบ้างอย่างดีบ้าง แต่ถ้าเป็นตัวกูของกูแล้วมีความทุกข์นะทุกอย่างเลวบ้างทุกอย่างกลางบ้างทุกอย่างดีบ้าง เป็นเทวดาทุกอย่างเทวดาเป็นพรหมทุกอย่างพรหม ยังมีกิเลสตัณหาตามแบบของตนของตน จนกว่าจะเป็นพระอริยเจ้า มันพวกเทวดาจึงอยากมาเกิดในมนุษย์โลกเพื่อพบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีพระพุทธภาษิตตรัสอยู่อย่างนี้ ที่พูดว่าพระพุทธเจ้าขึ้นไปโปรดเทวดาบนดาวดึงส์นั้นไม่มีในพระพุทธภาษิต ผมท่ายค้นในพระไตรปิฎก หรือในอรรถกถาของอภิธรรมปิฎกก็ยังไม่มี เป็นหนังสือที่แต่งขึ้นทีหลังว่าเองว่าพระพุทธเจ้าขึ้นไปโปรดเทวดาบนดาวดึงส์ แต่เรื่องที่มีในคัมภีร์มัชฌิมนิกายชัดๆพระพุทธเจ้าพูดถึง เทวดาปรารภกันว่าเทวดาตายลงนี้จะไปเกิดที่ไหนดีในที่สุดตกลงกันว่า มาเกิดที่มนุษย์นี่มนุษย์โลกนี่ เป็นสุคติของเทวดา จะได้พบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยง่าย ท่านอย่าได้ไปหลับหูหลับตาหลงไหลเทวดาสวรรค์วิมานอะไรนักมันเป็นตัวกูของกูที่หวานที่หอมที่มีเสน่ห์มีอะไรก็จริงแต่มันมีความทุกข์ตามแบบนั้นๆ จะดับทุกข์ได้ต้องไม่มีตัวกูของกู คือไม่มีอุปาทานยึดมั่นถือมั่นว่าตัวว่าตนว่าสัตว์ว่าคนว่าเราว่าเขาอย่างนี้ เนี่ยจึงจะมีความสุขหรือดับทุกข์ได้ ถ้ายังมีสำคัญมั่นหมายเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาตัวกูตัวสูอย่างนี้มันก็คือ วัฏสงสาร ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ในกองทุกข์ ที่อย่าไปดูวัฏสงสารที่อื่นดูวัฏสงสารมันก็เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดบ่อยๆเกิดที่นี่และเดี๋ยวนี้แล้วเกิดอยู่บ่อยๆวัฏสงสาร เกิดอยู่บ่อยๆ ยินดีก็เป็นวัฏสงสารชนิดหนึ่ง ยินร้ายก็เป็นวัฏสงสารชนิดหนึ่ง คือความรักก็เป็นวัฏสงสารชนิดหนึ่งความโกรธก็เป็นวัฏสงสารชนิดหนึ่งก็มีอยู่เท่านี้เดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร้ายเดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร้ายอยู่นี่ เป็นวัฏสงสารอยู่เท่ากัน อย่าวัฏสงสารต่อตายแล้ว แล้วก็อย่าได้คิดว่าวัฏสงสารนี่เกิดอยู่ตลอดเวลาเหมือนที่คนโง่เขาคิด อวิชชาก็เพิ่งเกิดคนก็เพิ่งเกิดเพราะฉะนั้นวัฏสงสารมันก็เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเมื่อโง่ เพิ่งเกิดเมื่อมีความโง่ทำให้เกิดรู้สึกเป็นตัวกูของกูนี่จึงเป็นวัฏสงสาร วัฏสงสารก็คือของเพิ่งมาและเพิ่งเกิด คือตัวกูนั่นแหละ หรือว่าที่เรียกว่าอวิชชาหรือกิเลสนั่นแหละ ถ้ามันอยากเกิดมา มันก็เป็นนิพพานชนิดตทังคนิพพานอยู่เรื่อยไป ความประจวบเหมาะถูกต้องตามธรรมชาติ ไม่เกิดความทุกข์เป็นตัวกูของกูก็สบายนะ ท่านเคยพูดว่า ไหนๆเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีก็อย่าให้เสียเปรียบสุนัข เพราะว่าสุนัขมีวัฏสงสารน้อย เกิดตัวกูของกูน้อย เพราะมันคิดไม่เก่งเหมือนคนนี่มันมีเวลาที่ ไม่ทุกข์มากกว่าคน คนอย่า ด้อยกว่าสุนัข พยายาม ปรับปรุง อบรม ตัวเองให้ดี ให้มันเกิดตัวกูของกูน้อยลงทุกที แล้วมันก็เก่งกว่าสัตว์เดรัจฉานนะ เพราะว่าเราก็ไม่มีความทุกข์ด้วยแล้วเราทำประโยชน์อะไรต่างๆได้มากกว่าสัตว์เดรัจฉานมากมายนัก มีสติปัญญารู้อะไรได้มากกว่าสัตว์เดรัจฉานมากมายนัก แต่ถ้าไม่ถือตามหลักนี้คือไม่ปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาแล้ว คนจะเลวกว่าสุนัข ก็จะเกิดตัวกูของกูโลภะโทสะโมหะเดือดร้อนวุ่นวายตลอดทั้งวันทั้งคืนยิ่งกว่าสุนัข เนี่ยรอดมาได้เพราะสติปัญญาของพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้พวกเราก็รับช่วงต่อๆกันมา พุทธศาสนาไม่มีเรื่องอะไรนอกจากเรื่องว่าอย่าสำคัญมั่นหมายสิ่งใดว่าเป็นตัวกูของกู พระพุทธภาษิต ข้อที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาที่พูดกันแล้วพูดกันอีกนั่นแหละอย่าเห็นเป็นของเล็กน้อยและอย่าลืมเสีย สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ว่าตัวกูว่าของกู พอไปยึดมั่นเป็นตัวกูของกูเมื่อไรก็เป็นสัตว์นรกเป็นเดรัจฉานเปรตอสุรกายเป็นวัฏสงสารขึ้นมาทันทีส่วนมากเป็นอบายคือความทุกข์ แม้จะไปหลงเป็นเทวดาอยู่ก็เป็นเทวดามีความทุกข์ที่ซ่อนเร้นอยู่ตามแบบของเทวดา โง่ที่สุดเพราะไปหลงในกามารมณ์อย่างนี้เป็นต้น